โอ้โหเนี่ยสดๆเห็นเลยลอยๆเลย ใจเย็นๆ ข้างล่างจับดีหรือยังให้แน่นก่อนนิ่งแล้วค่อยส่ง ใจเย็นๆ เล็งไว้ดีๆนะ เป่านิ่งไว้ ขอเสียงปรบมือเลยครับ เล็กไม่ยากนะ ห้าชั้นเหยียบหัวตัวเสานะคอนี่ต้องแข็งจริงๆนะครับ ดูนะใจเย็นๆค่อยๆลงมองติด เก่งรอมือนิดนึงนะ อึดใจเดียว ขอเสียงปรบมือเลยครับโอ้ยเม็ดหินตก หมดสูตรเลย ติดพ่อโคผมเลย